นี่คือหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ เป็นหมู่บ้านแห่งความสงบสุข
เบิดมือเบิดเว้นขอแต่เงินเบี้ยบ่การงานบ่สร้าง แม่นบ่ล่ะแม่นความกูบ่ มันไม่ใช่ความ เดี๋ยวมึงเป็นลูกกู กูขอแต่เงินนี่กูรับบ่ได้แล้ว เบิดมือเบิดเว้น จะไปหยัง
ผู้คนรักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกัน
เฮ้ยตีไฟเลี้ยวผิดตีไฟเลี้ยวผิดเฮ้ยตีไฟเลี้ยวผิดตีไฟเลี้ยวผิดโอ้ยบักขามึงก็ตีไฟเลี้ยวผิด
และนี่ พี่ศิลป์ เขาคือพี่ชายที่ไม่ปกติของฉัน
เฮ้ยลืมเปิดไฟเลี้ยวมึงลืมเปิดไฟเลี้ยว มึงลืมเปิดไฟเลี้ยวโอ้ยบักกูขี่เอ้ย
จนบางครั้งเขาก็ถูกมองว่าเป็นตัวตลก และทำให้ฉันต้องอับอายอยู่หลายครั้ง
โลกเราต้องน่าอยู่
อ้าวนั่นพี่แกไม่ใช่เหรอ เขาเป็นอะไรของเขาวะ ไม่ต้องมาสนใจไปไปกันเถอะ เดี๋ยว นี่พี่จะไปไหน พี่จะไปทำตัวปัญญาอ่อนอีกแล้วใช่ปะ พี่รู้ไหม หนูอายมากเลยนะ ตอนเขาบอกเนี่ย ใช่พี่แกไหม พี่ทำไปทำไมวะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจคำพูดของใคร เขายิ่งตั้งใจ ทำในสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้อง แม้ว่าคนอื่นจะมองเขายังไง นี่แหละ พี่ชายของฉัน ที่นอนก็ไม่เก็บ และสุดท้าย ก็ได้เข้าใจ ว่าเขาทำไปทำไม เพื่ออะไร ทั้งที่ไม่มีใครอยากจะทำเหมือนอย่างเขา เขาทำเพื่อทุกคนในช่วงสุดท้ายของชีวิต
มิ้ง พี่ขอโทษนะ ที่พี่สร้างโลกที่ดีให้มิ้งกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่เวลาที่เหลืออยู่พี่อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้โลกนี้ดีกว่าเดิม หมู่บ้านที่ไร้ซึ่งขยะ ผู้คนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ชุมชนที่ไร้ซึ่งมลพิษ จะได้ไม่เป็นมะเร็งปอดเหมือนกับพี่ จากพี่ศิลป์
หลังจากที่พี่ศิลป์จากไป ฉันก็ได้เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่มีใครสนใจนี่แหละ มันส่งผลกระทบมากเพียงใด และฉันเองก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงมัน ถึงแม้ว่าฉันจะยังทำออกมาได้ไม่ดีเท่าพี่ศิลป์นัก แต่ฉันก็จะพยายามสานต่อและทำให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ ขอบคุณพี่ศิลป์มากนะคะ จากพวกเราทุกคน ความฝันที่พี่ศิลป์หวังไว้ ที่อยากให้โลกของเราน่าอยู่ พวกเราจะสานต่อให้ฝันของพี่ศิลป์เป็นจริงให้ได้ค่ะ